โอ้ สบายดีพี่น้อง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ไหนๆก็มาทั้งที มื้อนี้พาบ่าวไก่มาเที่ยวมาเล่น
เอามันเต็มที่
เมืองใต้ดินของเมืองไทย
เมืองใต้ดินคือหยังบ่าวโบ้ คือเมืองใต้ดิน
เมืองใต้ดินกับเมืองไทยเขาสิมีเมืองใต้ดินทางล่างบ่าวไก่
บ่ มัน
แล้วก็สิมีห้างค้า แล้วก็สิมีผู้คนกินข้าวกินน้ำ มีห้างสรรพสินค้า ขายเสื้อผ้า
บอกซะบ่าวไก่ตื่นเต้นเด้อครับ ตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ย จะได้ไปเห็น
หลังจากที่บ่าวไก่เพิ่นก็เฮ็ดเวียก โอ้โห แต่ละมื้อแต่ละมื้อบ่เคยมาเที่ยว มื้อนี้บ่าวโบ้ก็เลยอาสาอยากพาเพิ่นมาเที่ยว มื้อนี้สิพาเบิ่งเมืองใต้ดินของประเทศไทย ตอนนี้เฮาอยู่ที่หมอชิต สวนจตุจักร
แม่น
ด้านหลังเป็นทางลงอุโมงค์
โอ้โห
เพื่อจะไปเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้า MRT นะบ่าวไก่นะ
โอ้
เคยมาบ่
บ่
บ่เคยมา
บ่ฮู้จักเลย
บ่ฮู้จักเลย
มีแต่มาแล้วก็มันจะขึ้นรถแล้วก็เมือบ้านเลย
เมือบ้านเลย
บ่ได้ขึ้นมา บ่ได้มาจักเทื่อ
เอา บ่เคยเห็นบ่ตามคลิปตามหยังที่เขาออกไปนะ
เห็นแต่บ่มาบ่เป็น
มาบ่เป็น
เนี่ย ก็เลยให้บ่าวโบ้ได้พามาอีก
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ไป วันนี้
ไป
ไปพี่น้องตามมา
ให้บ่าวโบ้พาไปเที่ยวเด้อบัดนี้เด้อ
อันนี้คือลิฟต์เด้อบ่าวไก่
นะ
อันนี้คือลิฟต์เด้
แม่นบ่
ปึ๊บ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  ขึ้นเป็นอยู่บ่ลิฟต์ เคยขึ้นอยู่บ่
ลิฟต์ บ่ ยังบ่ทันได้เคยขึ้นลิฟต์อยู่
ด้านล่างก็สิมีผู้คน อู้ เย็นบ่
เย็น เย็นเนาะ
เย็นนะนี่
คือเย็นนะบ่าวโบ้
เย็นเลยเนาะ
เฮาอยู่เทิง เฮาคือฮ้อน
เอ้า ข้างล่างมันก็มีแบบ มันเป็นเมืองใต้ดินเนาะบ่าวไก่เนาะ มันต้องดี มันต้องสุดยอดเนาะ ว้าว ฟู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 
บาร์โค้ด บาร์โค้ดนะ โอเค
นี่แหละคือเมืองใต้ดินบ่าวไก่
โอ้
เป็นอะไรล่ะเจ้า
กว้างขวางเนาะ ยิ่งใหญ่ดี
อลังการบ่ อลังการ
อลังการดีเนาะ
ไป เดี๋ยวพาบ่าวไก่ไปเบิ่ง เอามาทุเรียนเขาเด้
เพิ่นหามาทุเรียนเขาวะนี่
นี่คือเมืองใต้ดินนี่
ป๊าดโธ่พี่น้อง
นี่คือเมืองใต้ดินบ่าวไก่ เป็นจังไดเจ้า
สวยแท้ งามแท้ งาม
งามบ่ <laughs> มาฝั่งนี้ก่อน มาฝั่งนี้ก่อน ทวน ไปเบิ่งดูมีห้องน้ำพร้อม
เออ มีห้องน้ำพร้อม
อ้าว
มีห้องน้ำ มีร้านค้าอีก
ฝั่งนี้ก็มีการเปิดไฟแสงสี งามบ่ งามบ่
งาม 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 งาม
โอ้ ดีบ่ ฝั่งนี้บ่าวไก่ ปาดเป็นครั้งแรกของชีวิตบ่าวไก่ด้วยล่ะที่ได้มาเห็นสถานที่แบบนี้บ่น่าเชื่อว่าเมืองไทยเพิ่นจะสร้างไว้ให้ผู้คนมานั่งเล่นและท่องเที่ยวบ่าวไก่มีร้านขายเสื้อผ้านำเด้
บ่อ๋อมีหนทางขายเสื้อผ้าเซเว่นก็มีเซเว่นก็มี
ใช่
อ่าฮะ
ไป
มีเซเว่น
เซเว่นเซเว่นก็มีแหละเนาะสมว่าเมืองใต้ดินพูนทางนั้นเป็นทางที่ยังเชื่อมต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตอนนั้นเขาไปไสก่อนตอนนั้น
ทางออกไปกรมการขนส่งทางบก
อืม
เป็นยังไงเจ้า
ตัว
เป็นยังไงเป็นยังไง
สวยงามไปดิตื่นตาตื่นใจบ้านนอกเข้ากรุงเลยเบิ่งแต่กับตัก
ฮะ เฮ้ยบุญโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งแต่การแต่งตัวเลย
โอ้ยกระซ้ำนี่แหล้ว
เบิ่งกระเป๋า
เอาเป็นตัวของตัวเองก็ดีแหละบ่าวไก่
กระเป๋าก็บ่ได้ซื้อเด้อหยิบเองเด้อ
คิดเองบ่
เมียหยิบให้
ปาดเอายังต่อยังต่อเซเว่นก็มี
เซเว่นก็มี
ร้านขายน้ำก็มีหิวข้าวแล้วบ่
ร้านกาแฟยัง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 
ยังบ่หิวข้าว
ยังตื่นเต้นอยู่ยังอยากเที่ยวอยู่
เอาย่างไปต่อย่างไปต่อพุ่น
โธ่
ร้านกาแฟก็มี
ร้านขายกล่องขากล่อง อุปกรณ์โทรศัพท์เนาะบ่อยากได้ดิ
เบิ่งซื่อๆเด้อเจ้าเด้อ
เออเบิ่งซื่อๆเออมีร้านขายพวกสบู่เครื่องใช้
เบิ่งที่ล่ะ
ร้านแว่นท็อปเจริญก็มี
ตกแต่งลวดลายนะบ่าวไก่ตกแต่งลวดลายความเป็นไทยผสมผสานเด้
สวยดีเนาะ
บ่าวไก่มาพี่มาพี่เนี่ยสิมีโซนนั่งกินข้าวนำบ่าวไก่
โอ้
มีโต๊ะตั้งนั่งกินข้าวนำเด้
เนาะมีร้านอาหารเนาะกับข้าว
เฮาซื้อข้าวมาแล้วก็มานั่งกินหม่องนี้สบายเจ้าบ่เคยมาอีหลีบ่
บ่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 เคยมาอีหลีบ่ฮู้จักซ้ำว่ามันมีอยู่นี่
อ๋อ
มีแต่มาหมอชิตแต่ก็เมื่อบ้านเด้ก็นี่
หม่องนี้หม่องแลกเงิน
หม่องแรกบ่เคยเที่ยวจักเทื่อบ่เคยมาเที่ยวจักเทื่อโอ้เนี่ยร้านตัดผม
ฮะ
ร้านตัดผมก็มี
ใส่ใส่โอ้ร้านตัดผมติ
เออร้านตัดผมร้านทำเล็บก็มีเด้อผู้ใดอยากลงมาเที่ยวเนาะ
เป็นจังได๋คักบ่
คัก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 ครบครบ
ครบครัน
ครบครันทุกอย่างร้านไข่ก็ยังมี
มามื้อนี้เอาให้คุ้มเลยเนาะบ่าวไก่
เอาให้คุ้มเลยป๊าดโธ่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่
เป็นไงบ่าวไก่เฮา
ป๊าดโธ่
สมแล้วบ่
สมแล้วสมแล้ว
ว่าเมือง
เมืองใต้ดิน
เมืองใต้ดินเมืองไทยเนี่ยเมืองเจริญเพิ่นสร้างเมืองใต้ดินไว้พี่น้องเอ๋ยแบบว่าให้ผู้คนเข้ามาบ่ว่าสิเป็นจับจ่ายซื้อของพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ
ย่างลิ้นตากแอร์เย็นๆ
ตากแอร์เย็นๆพี่น้องเอ๋ย
บ่ได้ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ยผมมาดู
ฝั่งนี้บ่าวไก่
ใส
คือเฮาย่างทะลุออกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเด้
บ่
แม่น
เฮาจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งติ
แม่น
อ๋อ โต
จากชั้นบนนะบ่าวไก่
โอ้ ใช่ อ๋อ โต
ป๊าด
สวยอะ คืองามแท้
ขนาดส่ำนี้เด้บ่าวไก่ก็ได้
เออ อ๋อ โต
ขนาดส่ำนี้เด้บ่าวไก่
งาม นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งเด้พี่น้องเอ้ย อุ้ย
ขนาดส่ำนี้เด้บ่าวไก่ ส่ำนี้ส่ำใด
อ๋อ
จั่งใดบ่าวไก่ ตะลึงบ่เจ้า
เออ สวยงามอยู่ดี
ตะลึงบ่ ตะลึงบ่
ตะลึงแฮงขนาดเด้ สวยงามขนาด
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ใส
ไปเบิ่งฝั่งบันไดเลื่อนน่ะ หัวกระไดเลื่อนน่ะ
โต ทางนี้ เอ้า มีทางลงอีกบ่นี่ นี่
มีอะเนาะ
มีอีกที่ชั้นหนึ่งนี่
ลงไปบ่
ไปลงไป มา ลงไปเบิ่งมึงนะ อยากฮู้ว่ามันเป็นหยังไง
อ้าว ย่างลงไป มันจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าเด้
ป๊าด
บ่าวไก่
บ่
เออ
เป็นสถานีรถไฟฟ้าอีกวะนี่
สถานีรถไฟฟ้าแล้ว
โอ้ เฮาจะไปไสนี่ เฮาลงมานี่นี่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ฝั่งนี่บ่าวไก่คือทางลงเห็นบ่ หัวคันไดเลื่อนน่ะ
โอ้
โอ้ หัวคันไดเลื่อนบ่าวไก่
ใช่
นี่ทางขึ้นนี่
โอ้ นี่
บ่ต้องย่างให้มันเมื่อยเด้
แม่นๆ แต่ว่าขาลงก็สิเป็นบันไดปกติเนาะ
ฮะ
แต่ว่าขาขึ้นนี่สบายเด้ สบายดี บ่ต้องย่างมันเมื่อยขา
อันนี้เป็นช่องทางไปซื้อตั๋วเด้บ่าวไก่
ป๊า
บ่าวไก่ เป็นช่องทางที่ไปซื้อตั๋วรถไฟเด้
บ่ รถไฟนี่เฮาไปทางใดก็ได้แม่นบ่
เฮาไปพุ้นแหล้ว ไปตามสถานีของเมืองพี้ จากคูว่าที่ ชั้นหนึ่งอีก ลงไปข้างล่างอีก มีอีกชั้นหนึ่งนี่
มีอีกบ่นี่
มีอะเนาะ
ป๊าดโธ่
นี่มาเบิ่งนี่ เฮาอยากไปไสนี่ นี่ มันสิมีอัตราค่าโดยสาร นี่ เฮาจะไปไสก็เบิ่งเอานี่ สุทธิสาร รัชดา ลาดพร้าว พหลโยธิน กำแพงเพชร บางซื่อ เตาปูน บางโพ บางอ้อ บางพลัด สิรินธร บางชัน
จรัญ
เคยไปบ่จรัญ
บ่ มีแต่ผ่าน
ผู้มัน
ไปเฮ็ดงาน บ่าวไก่ ผ่านซื่อ
บ่าวไก่ มีอีกชั้นหนึ่ง
ป๊า
ทางลง
ด แต่ว่าเฮาผ่านนี่บ่ได้แม่นบ่
เฮาบ่มีบัตรเด้ เฮาบ่ได้ไปไสเด้
ป๊าด
อันผู้โดยสารที่เพิ่นขึ้นมาจากสถานีรถไฟฟ้า MRT บ่าวไก่
สุดยอดเนาะ
สุดยอดปะ
สุดยอดเลยดิ
เคยมาหรือบ่เนี่ย
บ่
สิมาถือกอยู่บ่ล่ะบ่เนี่ย
สิลองเบิ่งลองเบิ่งคือสิถือกอยู่
คือสิถือกอยู่สิมาอีกอยู่บ่
มาแหละ
<laughs>
ยังย่างบ่ทันได้ฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังย่างบ่ทันฮอดอยู่
เออ
มื้อหน้าจะพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อแต่ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำแน่เทื่อพี่น้องเพิ่นอยากเห็นว่าบ่าวไก่นั่นมาจังได๋แล้วอัพลงคลิปเด้อพี่น้องอยากไปตามก็ไปตามรับชมทางช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัว
โอเคครับ
เนาะมีอีกชั้นนึงแล้วก็มีอีกชั้นนึงอีกแล้วบ่าวไก่
ป๊า
อีกชั้นนึงแล้วก็มีอีกชั้นนึงเด้
เฮาต้องซื้อตั๋วผ่านลงไปเนาะ
แม่น
ซื้อตั๋วแล้วเขาจะถึงเฮาบ่ไปไสก็ย่างก็ต้องซื้อตั๋วแล้วก็เฮาจะลงไปเบิ่งซื่อๆเนาะเฮาบ่ไปไสเฮาก็ขึ้นมาคืนเนาะ
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเด้เฮาต้องเป็นสถานีขนส่งเด้
แม่นเฮาก็ต้องมีการใช้จ่าย
ขึ้นไป
ลงไปป๊า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
นี่แหละบ่เคยมาก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตที่ได้เห็น
ตบมือแปะๆบ่ไกลนี่สุดยอด
ไปขึ้นไปด้านบนมาที่นี่บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนเด้อวันนี้เด้อบันไดเลื่อน
นี่แหละคือเมืองใต้ดิน
บ่อยากสิย่างเด้
ฮะ
ยืนซื่อๆก็ขึ้นฮอด
พูนมึงที่เราบ่ไกลบ่
ป๊าด
มันซ่อนบ่
มันซ่อนเด้มันซ่อนแฮงโอ้
ไปไสล่ะ
ไปไสเลยเนาะ
ทางนี้
ทางไหนบัดนี้โอ้ทางนี้ก็เขาเฮ็ดระบบแสงสีอีกเนาะ
ไสล่ะแม่ใหญ่น้อยไปไสล่ะ
จักเมียจักเสียไปไสล่ะเด้อ
อ้าวบัดนี้หาเมียบ่พ้อแล้วบัดนี้
เออ
เอาไปนำหาเมียก่อน
สิหลงกันได้บ่เนาะบัดนี้
ไปไสล่ะเมียเจ้า
บ่ยากหรอกเดี๋ยวโทรเอา
ใส่โทรมึงดูนะ
เดี๋ยวโทรหาเมียก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ฟังนี่ฟังนี่หลงกับเมียแล้วบัดนี้
หลงแล้วบัดนี้หลงแล้วเด้อโทรหาเมียก่อนบัดนี้
ได้แล้วบัดนี้เอานำหาเมียซะก่อนนำหากันดูไปย่างไปนำหาเมียไปโทรนำเด้อนำหานำเด้อหลงเมืองใต้ดินแหละพี่น้องบัดนี้
มันกว้างมันกว้างเด้ครับหลงกันนี่หากันบ่พ้อเด้โหลอยู่ไสนี่
บ่าวไก่กับเมีย
ข้อยขึ้นเทิง
ขึ้นไปเทิงแล้ว
ทางไหน
ขึ้นเทิงทางใด
ขึ้นทางเบื้องเฮาลงครั้งแรกหั้นเด้
โอ้บ่เฮาลงครั้งแรกเพิ่นถ่ายอยู่เทิงแล้ว
ไปไป ตามไปตามไปตามไปหาเมีย
ตามกันฟังตัว
แนวกินกันหลากหลาย
เออ
บ่าวไก่เอ้ยมีครบครันเลยนี่ไปทางไหนเดี๋ยวนี้ทางพี่
ทางนี้บ่ป๋าลืมทางออกเลยสิย่างนำเขาไปจ่อยๆแล้วก่อนคิดว่า
ฮะ
สิย่างไปนำเขาแล้วคือว่าเขาสิพาออก
สิย่างไปนำเขาบ่ติ
เออเกือบไปนำเขาเลยนะ
<laughs> เสื้อผ้าก็มี
อ๋อ
ตู้ ATM ก็มีบ่าวไก่
เออ
ไปเฮาออกทางออกแล้วพี่
ตัวละ 800
ออกทางพี่ทางออกแล้วไป
อ๋อ มาทางนี้ก็สิมีบันไดเลื่อนอีกพี่น้องเอ้ย
มีบันไดเลื่อนอีก จังซี่ล่ะ เป็นจังได๋บ่าวไก่ บัดทีนี้
โอ้ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นสวยงาม
ตะลึงบ่
ตะลึง ย่างบ่ทันได้ฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้ฮอด
เที่ยวหน้าเจอกันใหม่
เจอกับบ่าวไก่
สิมาใหม่อีก สิมา เที่ยวหน้ามาใหม่อีก
ป๊าด มันคือสิมักหลายนะบ่าวไก่เนาะ
แม่น เฮาบ่เคยออกมาจักเทื่อ
เคยมาจักเทื่อ
เฮ็ดแต่เฮ็ดงานแล้วก็นอน เมื่อยก็พักผ่อน
สิบปากว่าก็บ่เท่าตาเห็น
แม่นครับ บ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกลเพิ่นว่า
ซั่นแหละ ป๊าด ไสล่ะเมียน่ะ
เสร็จ ใช่ว่าขึ้นมาแล้ว
เอ้า อยู่ไสล่ะ พู้น
ไส
พู้น ไสล่ะ พู้น ไปตามหาเมีย ไสล่ะ ไป ไป ย่างไปหาเพิ่นพู้น
ไป ไป
ไป โอ้ ตามหาเมีย มันหลงกัน
หลงกันแล้วบัดนี้
หลงกับเมียแล้วบัดนี้ เอ้า ไปหาเมียซะก่อน พ้อกันแล้ว ไป ไป ไปพ้อกัน ไปกอดกันไป ลงกัน ไป ไป ไปกอดกัน พ้อกันแล้ว
ไป
เห็นกันแล้ว เห็นกันแล้ว เอ้า
เห็นกันแล้วเด้อพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นกันแล้ว
เทิงเลย
อุตส่าห์แต่หลงกัน ไป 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 ไป
ไป ไป ไปทางไหน
เป็นจังได๋บ่าวไก่ หลังจากที่ลงไปสัมผัส คักบ่ ถืกใจบ่
ถืกใจ เจริญอีหลี
<laughs> เจริญสมคำล่ำลือแม่นบ่
สมคำล่ำลือ
นี่แหละคือเมืองใต้ดินของเมืองไทย เพิ่นสร้างไว้เด้บ่าวไก่
อ๋อ โธ่ ก็ได้ยินแต่ชื่อเขา
มื้อนี้จะมาถืกบ่
ถืก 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 มาถืก
สิมาอีกบ่
มา มา
ติดใจแล้วบ่าวไก่ ติดใจ ติดใจแล้วพี่น้องเอ๋ย ฝากในสำหรับใผอยากมาเที่ยว มันน่ามาบ่
น่ามาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเด้อ ใผอยากมาเที่ยวเด้อ สวนจตุจักร
เมืองใต้ดิน
เมืองใต้ดินลงไปเลยครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ
มีสองชั้นสามชั้น
โอ้
มีทุกอย่างที่คุณต้องการเนี่ยครับ
ปะติโธ เวอร์ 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 แม่นอีหลีพี่น้องครับมีสองชั้น
แม่นอีหลีครับ
สามชั้น สี่ชั้น พุ้นเด้บ่าวไก่ จากหม่องที่เฮาอยู่นี่
แม่น
สำหรับท่านใดที่อยากมาเที่ยวพี่น้องเด้ บ่ไกล ฟรี บ่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีเด้อครับเด้อ
มาที่นี่บ่าวโบก็ถือว่าได้พาบ่าวไก่ไปสมดังความปรารถนาแล้ว
แม่นครับ
นะ ขอบคุณบ่าวไก่เด้อที่มานำบ่าวโบ
ขอบคุณบ่าวโบคือกันที่พา
ขอบใจ
บ่าวไก่พาเที่ยว พาบ่าวไก่เที่ยวมื้อนี้
มีความสุขหลายพี่น้องที่ได้พาหมู่พาพวกคนบ้านเดียวกันมาเที่ยวมาเล่นครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่อยากมาเล่น การขนส่งการเดินทาง รถเมล์ รถไฟฟ้าก็มีพี่น้อง มาฮอดมาถึงสถานที่นี้ หมอชิต สวนจตุจักร สำหรับคลิปนี้บ่าวโบสิลาไปแล้วพี่น้อง ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณา
โฆษณาเด้อครับพี่น้อง
อย่าลืมบ่าวไก่
อย่าลืมบ่าวไก่ ช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวเด้อพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้
สบายดี
สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีบ่าวไก่ ไป เมือเฮาที่นี่ พอใจแล้ว